ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ปิดเข้าไปอย่างนี้ ปิดอย่างนี้นะครับ สวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวที่อุดรูปลั๊กไฟนะครับ ก็อันนี้ผมก็สั่งมาจากใน Lazada นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในนะ นี่นะครับมันก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ มันจะมีแบบ2ขาแล้วก็มีแบบ3ขานะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้คือแบบ3ขาตัวนี้คือแบบ2ขานะครับ3ขาเนี่ยราคาตัวละ3บาทนะครับ ส่วน2ขาเนี่ยตัวละ2บาทนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะมีที่จับนะครับอย่างนี้นะแล้วก็ดึงมาแล้วก็จับแล้วก็ใส่เข้าไปที่รูปลั๊กไฟได้เลยนะครับ ป้องกันเด็กๆแหย่ปลั๊กไฟนะครับหรือว่าป้องกันพวกแมลงเข้าไปทำรังอยู่ตรงรูปลั๊กไฟนะครับ โดยเฉพาะปลั๊กไฟที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แล้วก็ติดตั้งไว้เฉยๆนานๆทีกว่าจะได้ใช้ครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราลองไปเสียบที่ปลั๊กดูนะ อันนี้คือแบบ3ขานะครับ3ขานะเราก็ลองเสียบดูนะครับ จับได้อย่างนี้นะครับมีที่จับแล้วเราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ปิดเข้าไปอย่างนี้ ปิดอย่างนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็เก็บขามันไว้นะครับ อย่างอันนี้2ขามันก็ใช้กับปลั๊กที่เป็น2ขานะครับแต่ผมลองใส่ให้ดูนะอย่างนี้นะถ้าเป็น2ขาเนี่ยถ้ารูปลั๊กที่มันมี3รูอย่างเงี้ยมันก็จะเหลืออยู่รูนึงแบบนี้นะครับทีนี้เวลาเราจะใช้เราก็ดึงออกมาอย่างนี้นะครับก็ง่ายๆอย่างนี้นะครับ ก็ผมก็สั่งมาอย่างละ30ตัวนะครับเอามาไว้ใช้ที่บ้านนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีที่ปิดอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมีพวกแมลงพวกผึ้งตัวเล็กๆมันจะเอาดินมาทำรังอยู่ข้างในนี้นะครับ ก็มันจะทำให้มันเสียได้หรือบางทีมดเข้าไปทำรังอยู่ข้างในเนี่ยเวลาเราเอาปลั๊กมาเสียบมันก็จะลัดวงจรได้นะครับโอเคก็อันนี้ผมก็มารีวิวสั้นๆแค่นี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับใครอยากได้ก็คลิกลิงก์ไปแล้วก็ไปสั่งซื้อได้นะครับโอเคสำหรับคลิปรีวิวนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ